ครับพี่น้องอยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ วันนี้2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มแล้วครับอยู่หน้าเวทีหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรครับมื้อนี้ การซื้อตั๋วซื้อบัตรคนกำลังหลั่งมาอย่างคักเลยครับเนี่ย เบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ ร้านค้าร้านขายคนซื้อตั๋ว มีโอกาสสิได้ขยายสังกะสีแน่นอนนะมื้อนี้เบิ่งคนแล้ว เข้าไปประมาณเกือบ 2,000 คนแล้วครับ บรรยากาศครับนี่ คนกำลังมาเรื่อยครับนี่คนหลาย เสียงวิหก หมอลำเสียงวิหกคนหลายครับนี่ ร้านค้าร้านขายก็ คึกคักครับ เนี่ยบรรยากาศครับนี่ ปลาหมึกนี่ขายดีครับคนรุมตลอด คนก็ทยอยมาครับพุ่นน่ะเต็มกระบะรถมาตลอดเลยครับ
ได้20 บาท คือได้มาขาย
นี่ครับ
นั่นไงคือได้มาขาย
ทั้งพี่ครับไปนะโอ้บรรยากาศครับนี่ คนทยอยมาครับ มาเรื่อยๆอาญะเลยครับนี่ ร้านค้าร้านขายคนกันหลายครับ คนก็ย่างมาทั้งคนเต็มเลยครับ
จอดรถนู้นนะครับจอดรถอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับจอดรถ
คนมาเยอะครับนี่โอ้ยคึกคักครับอยู่ที่บ้านอีซี่ FC น้องอาไอ FC นกพงศกร FC กำนันแพรครับ เริ่มทยอยกันมามากมายหลากหลายแล้วครับ เบิ่งครับเนี่ยว่าจะเป็นแนวใด บรรยากาศครับคึกคักมากมายเลยทีเดียวครับนี่ คึกคักมากมาย คนหลายครับนี่ จอดรถ ทยอยมากครับนี่ ปลอดฟ้าปลอดฝนครับปลอดโปร่งแน่นอนครับมื้อแลงนี้ ร้านค้าร้านขายขายได้ขายดีครับขายดิบขายดี ขายแบบคึกคักครับ บ่ได้เข้าไปทางในครับเพราะว่าเขาเริ่มเก็บบัตรแล้วนี่ครับ ร้านค้ามีหลายครับปลาหมึกมีร้านเดียวขนมถังแตกมีร้านเดียวครับ
บอกว่าสื่อไปเลยป้าหน่อยบอก
ร้านน้ำร้านหนึ่ง มีสองสามร้านครับ เบิ่งบรรยากาศสดๆเลยครับนี่ คนหลายครับป๊อปคอร์นขนมข้าวโพด อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อกับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับมื้อนี้17 พฤษภาคม ฝากไว้นำแน่ครับกับช่องคุณหรรษา ขายดีครับนี่ซี้นปิ้ง ข้าวจี่ครับนี่อาหารชั้นนี้เบิ่งไหมครับคนเริ่ม ย่างทยอยมาทยอยมาครับ บรรยากาศครับคนเริ่มทยอยมาครับอ่ะ เบิ่ง บรรยากาศพ่อคร่าวๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อสวัสดีครับ